สวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนวันนี้ก็ กลับบ้านแล้วพี่น้อง วันนี้จะกลับบ้านกันคน คนกับเจ้าพี่น้องยืนท่าแต่ว่าคนบ่ค่อยหลายมื้อนี้ นั่งท่าซื้อรถซื้อตั๋วอยู่พี่น้อง ท่าซื้อตั๋วซื้อนั่นอยู่ เบิ่งกันไปเรื่อยพี่น้อง คนก็เยอะอยู่นะ เดี๋ยวค่อย ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้อง ตอนนี้นั่งท่ารถอยู่ นี่พ่อบ้านก็สิกลับบ้านพี่น้อง ไปเฮ็ดบุญให้อ้าย ตอนนี้ก็ถึงบขส.อุดรพี่น้อง ถึงบ้านแล้วเหลือแต่ที่บ้านบขส.อุดรนู่น ให้พี่น้องมารับพี่น้อง อืม เป็นกระเป๋าเต็ม ทั้งหลานทั้งใหญ่มารับ ทั้งอ่าว มารับกระดูกอ้ายกลับบ้านพี่น้อง แล้วไปเจอกันที่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ มาถ่ายบรรยากาศ อุดร บขส.อุดรธานีพี่น้อง ถึงบ้านแล้วพี่น้อง ถึงบ้านที่เรียบร้อยแล้ว อุดรธานี เลี้ยงเป็ดพี่น้อง พาเบิ่งงัวใหญ่เพิ่นเลี้ยงไว้ อร่อยไหมหืม อร่อยไหมตัวเล็ก อืมคุณดีพี่น้อง อร่อยไหม หืม เนื้อตัวเล็กพี่น้อง อืม บัวพันธุ์ เดี๋ยวพาเบิ่งเขาพี่น้อง <coughs> อืมเขาเขียว หม้องไหนมันเป็นเอียดมันก็ตายพี่น้องที่มันเข้ม อืมปลามันจะหลายแต่ว่า <coughs> ถึงบ้านแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อุดรธานี มื้ออื่นก็จั่งค่อยสิได้ไปเฮ็ด ผ้าสาดให้อ้าย แต่เบิ่งรอบๆ <coughs> นั่นต้นไผ่กิมซุง <coughs> เดี๋ยวพาไปเบิ่งพี่อ้ายเพิ่นเฮ็ด พี่เขยเพิ่นเฮ็ดกับข้าว อันนี้ก็กระท่อมน้อยให้งัวอยู่ อ้าวพี่น้องมื้อนี้ก็ เดี๋ยวค่อยเบิ่งกันเรื่อยๆพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายเบิ่งแต่ละช็อตแต่ละช็อตให้เบิ่ง เก็บ บรรยากาศ กลับมาบ้านพี่น้อง เกือบสิบปีแล้วกลับมาบ้าน หกปีเจ็ดปี เพิ่งได้กลับมาบ้านพี่น้อง หอมเขา หอมใบเขาพี่น้อง เขาเขียวๆนี่หอมดีแท้ ตอนนี้ก็มาบ้านไชยวานพี่น้อง เบิ่งบ้านเจ้าก็รก แต่ก่อนมีแต่บ้านเดี๋ยวนี้คนย้ายออก
ถ่ายบรรยากาศพี่น้องงาน <coughs> งานขาวดำ บ้านก็บ่ใหญ่ดอกพี่น้องบ้าน <coughs> ติดกัน กลับมาบ้านแล้วพี่น้องกลับมาอุดร มากันเลยพี่น้องมึง อ่ะกระเหมาใหญ่พี่น้อง เดี๋ยวพายางเบิ่งบรรยากาศ น้ำตรงหน้าพี่น้อง ตอนนี้อยู่บ้านนอกพี่น้อง เพราะว่า งานแล้วยังก็จะได้กลับ ไปได้กลับประมาณวันที่หก ว่าเฮ็ดปราสาทเฮ็ดบุญแล้วก็วันที่ห้า บรรยากาศหมู่บ้าน <coughs> บ้านไชยวานพี่น้อง ตำบลพิบูลรักษ์ตำบลบ้านแดงอำเภอพิบูลรักษ์ บรรยากาศ น้ำบ้านนอกบ้านนาของเฮาพี่น้อง <coughs> ต้นไม้ ต้นจำสา <laughs> เดินเล่นครับ เดินเล่น <laughs> ห้างเล่นครับ ก่อไผ่ใหญ่พี่น้อง ป้าดตัวพุ่นอ่ะ โอ้ได้เฮ็ดเหลาคันเบ็ดเนาะพุ่น เอา นี่ยังระบาดที่นี่หักลงมา เดี๋ยวก่อนจะกลับก็สิถ่ายหม้อง ก็เอิ้นด่านพี่น้องที่เป็นคลองน้ำ ภาพอาจจะสั้นๆแหน่เด้อพี่น้องเด้อ อู้ฮ้อนคักบ้านนอกของพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิสั่นบ่ใน กล้อง แล้วเวียกแล้วงานพู้นแหละก็จะได้กลับ มื้ออื่นก็สิเฮ็ดปราสาท